สอนทำการ์ดสวัสดีปีใหม่ ภาคอีสาน ภาคใต้ ภาคเหนือ และภาคกลาง อยากรู้ทำยังไง ตามมาครับ เริ่มต้นพวกเราเข้าไปที่นี่นะฮะ ต่อด้วยตั้งค่าตรงนี้ให้เป็นสร้างภาพนะฮะ และจุดสำคัญคือโมเดลตรงนี้ต้องเป็นแบบการคิดเท่านั้นนะครับทุกคน เสร็จแล้วลากรูปของเราครับที่เตรียมไว้ใส่ไปในช่องนี้ครับ บุ้ม <laughs> จุดสำคัญที่สุดนั่นก็คือ prompt คำสั่งนะฮะ นี่คือ prompt ในการทำการ์ดนะ ทุกคนก๊อปปี้ตามนี้เลยนะครับนะ นี่ตัวอย่างเล็กน้อย <laughs> ผมใส่ prompt ที่ผมเตรียมไว้ ไปลุ้นกันครับว่า การ์ดนี้จะเป็นอย่างไร กดสั่งกันเลยครับ ว้าวทุกคนมาแล้วครับ นี่เลยทุกคนนี่เลย เป็นไงเป็นไง
เสาร์นี้ ผมจะไลฟ์สดทำการ์ดปีใหม่ให้ฟรี เจอกันนะครับ
ปีใหม่นี้ขอให้กายใจแข็งแกร่ง งานรุ่งเรืองดั่งแสงตะวันฉาย ครอบครัวรักอบอุ่นไม่เสื่อมคลาย สุขสมหวังทุกสิ่งดั่งใจปอง ผมขอมอบการ์ดและคำอวยพรนี้ให้กับพวกเราทุกคนนะครับ ในช่องยังมี AI เพื่อทำงานอีกเพียบเลยนะครับ ชอบพิมพ์ชอบกดเซฟตามกดแชร์ติดตาม ผมจะเก่ง ภูวนัยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ